สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ ทุกข์ใจอะไรหรือเปล่าเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกทุกข์ใจอะไร จะแต่งงานแล้ว แต่ยังทำสิ่งนี้ FC ลั่นสังเกตเหมือนกัน ปาดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ ทางพระเอกลิเกนะครับ เพิ่นได้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ไปถ่ายรูปแต่งงานกับทางหมอลำสาวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC บางท่านบางคนกะตั้งข้อสังเกตตรงอ่าขอครับ ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะพระเอกลิเกนี่ทุกข์ใจหรือว่าฝืนใจอีหยังหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีแซบเพิ่นได้มาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ โพสต์ไว้สองโพสต์นะครับ โพสต์แรกนะครับเพิ่นบอกว่า ขอแต่งงานก็แล้ว ถ่ายพรีเวดดิ้งก็แล้ว สุดท้ายปักหมุดภาพรถมือสองนะครับ ไปถ่ายรูปแล้วก็แล้วนะครับ คือบ่เห็นลงรูปเจ้าสาวเนี่ยประมาณเนี่ยพี่น้องก็ยังปักหมุดเป็นรูปรถนะครับรถสปอร์ตรถมือสองเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง โพสต์ต่อมานะครับทางเพจสบายดีแซ่บเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่า ต้องเป็นคนแบบไหนถึงใส่แคปชั่นว่า วันนี้ก็มาถึงแต่ย้ำนะครับ แต่ไม่ใส่รูปเจ้าสาวแอดงงนะครับ โพสต์ว่าวันนี้มาถึงแล้วนะครับ โพสต์ที่จังสีภูมิใจแต่ว่าแห่งบ่ลงรูปเจ้าสาวนะครับ ซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วเอาตรงๆนะครับพี่น้อง ถ้าโพสต์แบบนี้คนทั่วไปเขาก็ต้องใส่รูปนะครับ เจ้าสาว รูปเจ้าบ่าวนะครับ เป็นที่ภูมิใจชื่นอกชื่นใจแบบเนี้ยครับ แต่อันนี้บ่ใส่รูปเจ้าสาวเลยบ่ลงรูปเลยประมาณเนี้ยครับพี่น้อง หลังจากนั้น FC หลายๆท่านหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสังเกตคือกันเนาะครับ โพสต์อย่างดีแต่คือบ่ลงรูปเจ้าสาวประมาณเนี่ยพี่น้องทุกข์ใจหรือว่าฝืนใจอีหยังหรือเปล่านะนะครับแล้วคำที่บอกว่าวันนี้ก็มาถึงอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าวันที่แต่งงานอาจจะหมายถึงว่าวันที่ได้สมบัติหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นเด้อนะครับ พี่น้องฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ FC ท่านแรกนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกว่าโพสต์นะครับ เหมือนคบกันนะครับ และอดทนมานานหลายปีทั้งๆทที่เป็นเวลาสั้นๆนะครับ ใส่คำว่าวันนี้ก็มาถึงนะครับว่าคือจังคบกันมาโดดแล้วประมาณนี้นะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า ใส่สติกเกอร์เศร้าด้วยนะ เอาพี่น้องคือว่าจังสันคือว่าใส่สติกเกอร์เศร้าพร้อมนะครับ FC ท่านต่อมาบอกนะครับ เพิ่นบอกว่า วันที่ฮุบสมบัติเมียเฒ่าสำเร็จนะครับแล้วกระทั่งสุดท้ายนะครับ ทางฝั่งพระเอกลิเกบ่ลงรูปเจ้าสาวเป็นบ่แต่อีกฝั่งนะครับ ส่วนผู้หญิงลงรูปคู่รูปครอบครัวฉ่ำเลยนะครับ ฝั่งผู้หญิงนี่ลงรูปยังฉ่ำเลย แต่ว่าฝั่งพระเอกลิเกคือบ่ลงแน่ประมาณนี้นะครับก็เป็นข้อสงสัยของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ